สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เราก็ลากเจ้ารุ่นเจ็ดเราเข้าบ้านแล้วครับ จบไปอีกหนึ่งวันนะฮะ แต่คลิปที่ล่าสุดผมไม่ได้ไปถ่ายมา คลิปนี้ก็ไปแทน Next Gen นะ ไปแทน Next Gen ที่โรงงานน้ำตาลที่เราไปตักเอ่อที่อ้อยกันนะฮะ วันนี้ก็เข้าบ้านนะผม จบงาน เดี๋ยวก็เซ็ตกันละ เดี๋ยวเอามาล้างละ มาล้างทำความสะอาดนะฮะ เช็ครถ ตอนนี้เข้ามาครบทุกคันนะครับ ทั้ง ดี ทู รุ่น เจ็ด แล้วก็ Next Gen นะฮะ เข้ามาครบ ดู นายยังเจิงอยู่เลยฮะ <laughs> งานมีทำไม่ได้ครับผม เอาเรื่องเลยพายุ อืม จอแท่นล้างเลยฮะ พร้อม landing แล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นการแนะนำพวกเรื่องของในการดูแลรักษารถนะฮะ อาจจะมีตรงไหนเป่ากองยังไงนะครับ เน้นสาระคลิปนี้ รถทั้งสิบล้อก็แบ็คโฮแล้วฮะ เคยมีคนขอมาแต่ก็ไม่เคยได้ทำเลย เอาเป็นแบบที่เราทำรายวันแล้วกันนะฮะ อาจจะระบีตรงไหนเป่ากองอย่างเงี้ยส่วนเรื่องลงรายละเอียดนั่นก็เป็นเรื่องของช่างแล้วกันนะเสียงก็ดุดันไม่เบานะฮะรุ่นเจ็ดสไตล์เครื่องหกสูบอะไม่ต้องห่วงก็จบจากงานที่ล่าสุดแล้วครับ คลิปล่าสุดเราก็เข้านู่นเลย โรงงานน้ำตาลเสร็จแล้วก็วันนี้ครับกลับบ้านวันนี้เลย จอดพร้อมล้าง ตามสไตล์ครับผม ถึงบ้านก็ทำความสะอาดครับทำความสะอาดครับ เช็คระบบต่างๆ ดูแลดีเขาก็อยู่กับเรานานนะครับ เดี๋ยว พามาดูเลยดีกว่า ด้านในเรื่องของการดูแลรักษารายวันนะฮะเราจะมีอะไรบ้างนะ ก็จะมีการกรองอากาศครับนี่ตัวนี้นะฮะ แกะสลักสามตัวหนึ่งสองสาม เอากรองออกมาเป่านะฮะ นี่ที่เราต้องเช็คทุกวันนะฮะกรองอากาศนะครับ จาระบีนะฮะ ที่ต้องเน้นๆเลยก็ต้องเป็นเรื่องของเนี่ยบุ้งกี่ปลายบุ้งกี่สี่จุดเนี่ย สี่จุดเนี่ยต้องเน้นๆเลยนะฮะเน้นๆเลย ด้านบนก็จะมีรูอัดครับจะมีทุกข้อต่อนะฮะชุดจุด หมุนเนี่ย เขาจะมีตัวที่อัดหมดนะฮะอยู่ข้างบนนี้ ตัวอัดแต่ชุดบนพวกเนี้ยอย่างเงี้ย เราไม่ต้องอัดมากนะฮะอัดแค่ ยังไงอะ ถ้าอัดก็สักสามสี่ห้าครั้งพอไม่ต้องอัดจนแฟตนะถ้าเกิดอัดจนแฟตเพื่อเวลามันทำงานแล้วเขาร้อนนะจาระบีมันจะย้อยออกมา ย้อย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 เป็นเส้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 นโอ้ รถนี่เต็มหมดนะฮะ โอเคครับ ส่วนเอวนี่ไม่ต้องบ่อยนะฮะ เอวไม่ต้องเอวไม่ต้องบ่อยจาระบีเอว แล้วก็จะมีเรื่องของไอ้ที่ตัวตึงแท็กฮะ มันจะอัดข้างๆเนี่ยอัดตรงนี้ นี่นี่นี่ตัวตึงแท็กจะอัดข้างในเนี่ย นี่อัดเอวนะฮะ ไม่ต้องบ่อย มีคนสงสัยเกิดจะขึ้นอัดยังไงข้างบนว่ามันสูงจะตายขึ้นไปนี่ตัวอัดอยู่นี่นะครับ หัวอัดเขาจะอยู่นี่แล้วก็จะมีท่อระบบจาระบีไป ก็ไปด้านในแล้วนะฮะเราก็อัดตรงนี้ต่ำๆไม่ได้สูงฮะ แต่ว่าต่ำๆนี่ก็อยู่ข้างล่างนะฮะ ก็ตัวเช็คน้ำมันเครื่องฮะก็ต้องเปิดฝาดูครับเช็คน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ด้านในหมดนะฮะ พวกนี้ต้องเช็คทุกวันนะฮะนี่ เดี๋ยวเราไปดูสิบล้อกันบ้างครับผม โอเคครับมาดูสิบล้อกันบ้างนะฮะ สิบล้อก็เราเริ่มจากกรองอากาศเลยกรองอากาศอยู่ฝั่งคนขับนะฮะ เปิดตรงนี้แต่เราต้องยกหัวก่อนนะฮะ ปลดสลักล็อกฝั่งนู้นนะฮะ แล้วก็ยกหัวขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดฝามาในการบิดนะฮะบิดเปิดมาได้มีกรองอยู่ด้านในแล้วก็ออกมาเป่าฮะ เป็นการดูแลรักษารายวันนะฮะอันนี้คือผมไม่ได้แบบเอาละเอียดมากนะคือเอาแบบเป็นรายวันแล้วก็สลักคอมาที่อยู่ด้านในนะฮะเดี๋ยวดูก้มไปดูก้มไปดู นี่ พวกนี้ครับชุดด้านในนี่ นะฮะแล้วก็พวก คันส่งคันชักอะไรพวกนี้ครับ ต้องหมั่นดูแลเพราะเราเป็นรถดินนะฮะมันไม่ได้อยู่ทางเรียบนะครับ เราจะมีการเคลื่อนที่ของพวกนี้ให้ตัวตลอดนะฮะพวกแหนบพวกนี้ เราอยู่ทางลูกรังซะเยอะต้องหมั่นดูแลเช็คความละเอียดในพวกนี้ อย่าให้แห้งอย่าให้ขาดครับพวกน้ำมันจระบีแบตเตอรี่อันนี้มันมันเราของเราเป็นตัวเมกาโฉมโฉมเก่าอยู่มันจะไม่มีเรื่องของการบอกเรื่องของเอ่อ ยังไงนะโวลต์บนรถนะถ้าเกิดเป็นตัววิกเตอร์จะมีบอกแล้วแบตเตอรี่เหลือกี่โวลต์เท่าไหร่ยังไงแต่เราไม่มีนะก็ต้องหมั่นมาเช็คหน่อยนะฮะ ต้องหมั่นมาเช็คโดยการเปิดฝาด้วยฮะเปิดฝาแล้วก็ เปิดฝา ดูด้านในฮะ ก็เช็คน้ำกลั่นอย่าให้ขาดนะครับน้ำกลั่นนี่ขาดไม่ได้เลยชุดเพลาโบกี้นะฮะ มีสองฝั่ง ขาดไม่ได้เลยอันนี้เป็นหัวใจหลักเลยคือ <laughs> ต้องอัดจระบีนะฮะต้องอัดจระบี หนักๆเลยทั้งสองฝั่งชุดดัมนี่ก็สำคัญฮะ ประมาณ ยกดัมเรากะเอาประมาณสักหนึ่งร้อยครั้งครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยครั้งก็อัดได้ละทั้งระบบนะฮะทั้งชุดขาตั๊กแตนทุกอย่าง อัดทั้งหมดนะฮะ ไฟเลี้ยว ก่อนออกจากบ้านเช็คให้ดีครับ ไฟราวข้างแล้วก็ไฟท้ายด้วยเช็คให้ดีเช็คให้ดีเวลาเราเบรกไฟเบรกไฟเลี้ยวเนี่ยเวลาเราเบรก นะฮะหรือว่ายังไง มันอันตรายต่อรถที่เราที่ตามตูดเรามาลมเช็คให้ดีครับซ้ายขวานะฮะปิดสนิทหรือยังหรือมีรั่วซึมอะไรหรือเปล่านะฮะ
ก๊อก
มีผลนะฮะมีผลลามไปดูตัวพ่วงเลยตัวนี้ก็ต้อง
มาละอันตรายมาก
นะฮะ จระบีนะครับต้องอัด เป็นตัวล็อกหางฮะ
ไปสะดุดถึง
เอว วงเดือนก็มีนะ นี่พวกวงเดือนก็จะมีแล้วก็ต้องหมั่นอัดหน่อยนะฮะ ตัวหูยึดนะฮะตัวนี้นี่สำคัญเหมือนกัน นะฮะสองข้างนะฮะ ชุดดำก็เหมือนกันร้อยครั้งกะกะเอาฮะ อย่าให้ขาด มีเหมือนกันนะฮะโอกี้ตัวลูกมีเหมือนกันนะฮะ สองข้างอย่าให้ขาด ต้องหมั่นอัดฮะไฟไฟหลัง ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะฮะฝั่งนี้บ้างเออเรื่องของยางนะฮะยาง สิบล้อเราเนี่ยมันเป็นยางคู่เห็นไหมครับ ยางมันมีสองเส้นมันมันคู่กันเวลามันรั่วซึมอ่ะเราจะดูไม่ออกครับเพราะมันไม่ยุบเพราะมันจะมีไอ้ล้ออีกข้างหนึ่งอ่ะ มันค้ำเอาไว้ก็ หาค้อนฮะหรือว่าหาเหล็ก มาเคาะครับไม้เคาะเคาะ ถ้าเกิดมันอ่อนหรือมันรั่วเสียงมันจะต่างเสียงมันจะดังปุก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 ถ้ามันอ่อนไปนะฮะ เสียงมันจะปุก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 ถ้าเกิดเสียงมันแข็งก็จะปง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 มันไฮดรอลิกครับ
นี่ก็เป็นถังน้ำ
ก็ต้องคอยเช็ค นี่ อันนี้ถังน้ำมันนะครับ นี่ เคยสงสัยครับพวกผม รถบรรทุกสิบล้อทำไมต้องเอาชวบเอาไอ้ที่พวกผ้าเนี่ยมามัดเอาไว้ คลุมเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มัดคลุมเอาไว้เนี่ย ฝุ่นฮะมันจะเข้าไป ทางไอ้ที่รูระบายนะครับแล้วมันจะตัน พอมันตันปุ๊บ พอปั๊มมันดูดนะดูดน้ำมันในในถังครับมันไม่มันไม่มีอากาศเข้าไปทดแทนนะฮะถังเราก็จะบี้บุบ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 งี้เรื่อยครับ เนี่ยสำคัญนะต้องมีผ้าปิดเอาไว้ก่อนชั้นหนึ่งนะฮะช่วยแล้วก็จุดนี้จุดสำคัญนะที่ขาดไม่ได้เลยต้องเช็คทุกวันนะฮะ เกวัดน้ำมันเครื่องครับผม นี่ ดูสิ โอ้ไม่เห็นไม่ไม่ไม่ชัดแต่ก็ก็เห็นล่างๆ เกือบเต็มขีดแล้วเพิ่งเข้าศูนย์มาครับเพิ่งเปลี่ยน <laughs> ขาดก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ โอ้ยมือเดียวลำบากเนี่ยจุดสำคัญนะนี่คือหัวใจเลยอย่าให้ขาดนะฮะ น้ำมันเครื่อง ส่วนล้อหน้าเกิดมันรั่วต้องเคาะไหมไม่ต้องเคาะครับมันไม่มียางค้ำถ้าเกิดมันรั่วมันก็แบนก็เห็นเอง นะคร่าวๆครับที่เราต้องเช็คทุกวันก่อนออกทำงานนะฮะ สำหรับรถบรรทุกแล้วก็รถแบ็คโฮ โอเคก็เรียบร้อยนะกับการรีวิวการดูแลรักษารถ ในทุกๆวันนะฮะเบื้องต้น ขอบคุณที่ตามรับชมฮะนี่ก็ล้างเสร็จแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิว เข้าไปช่วยกดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะครับตอนนี้ใกล้ถึงหมื่นละ <laughs> จะเป็นพระคุณอย่างสูงขอบคุณมากครับขอบคุณครับ แม่เด็กเจนแล้วก็จอดตั้งงานแล้วเกินเท่ตลอดละ เดี๋ยวรอแดดดีๆฮะพายุหมดพื้นแห้งเราออกลุยแน่เต็ม steam นะทั้งสามคันแมคโคร โอเคครับขอบคุณครับ